ห้าตัวขัดขวางความสำเร็จ สวัสดีครับ ผม Rush The Machine นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปัน ห้า ตัวขัดขวางของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ ห้า ข้อนี้สำคัญมากๆเลย ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้กับตัวเองด้วย บางข้อผมก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บางข้อผมก็ทำได้แล้ว แต่ ห้า ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญของทุกๆคนอย่างแน่นอนเลย ข้อที่หนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือยึดติด ยึดติดก็คือเราอยากจะประสบความสำเร็จแต่เราไม่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังอยู่กับโลกเดิมๆ ยังอยู่กับโลกเก่าๆ ข้อที่สองก็คือคิดลบนั่นเอง อย่างเช่นเนี่ยการออกมามาไลฟ์หรือว่าการออกมาแบ่งปัน คิดว่าคนอื่นเนี่ยจะว่าเราหรือเปล่า คิดลบคือคิดไปเรื่อยอ่ะ คือกลัวไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่สามก็คือขี้เกียจ ขี้เกียจก็คือแบบว่าเป็นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คำว่าขี้เกียจเนี่ยมันทำลายทุกอย่างเลย อยากจะประสบความสำเร็จ หรือว่าอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่ยอมลงมือทำก็คือขี้เกียจนั่นเอง ข้อที่สี่ก็คือฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเนี่ยสมมุติว่ากำลังอยากจะวางแผนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว วางแผนไว้อย่างดิบดีเลย แล้วก็ฟุ้งไปเรื่อยว่ามันจะอย่างโน้นหรือเปล่า ใครจะอย่างนี้หรือเปล่า คือกลัวไปหมดเลยนะครับ ข้อที่ห้าก็คือสับสนแล้วก็กลัว ข้อที่ห้าเนี่ยคือเป็นตัวที่ร้ายกาจมากๆเลย ทุกอย่างคือแบบว่ากำลังวางแผนเพื่อเดินไปสู่ความสำเร็จ มีแผนการเรียบร้อยแล้วอ่ะ แต่ติดตรงที่ว่าสับสนแล้วก็กลัว นี่คือห้าข้อที่แบบขัดขวางของคนที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ผมคนหนึ่งนะครับ เคยยึดติดคิดลบขี้เกียจแล้วก็ฟุ้งซ่าน สับสนกลัวมาก่อนเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการออกมาพูดหน้ากล้องหรือว่าการจะทำคลิปวิดีโอเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เป็นคนพูดไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วผมต้องการความสำเร็จก็คือความสำเร็จของเรามันใหญ่กว่าไง อุปสรรคที่ว่าเกี่ยวกับการยึดติดคิดลบฟุ้งซ่านสับสนกลัวเนี่ยมันก็เลยเล็กลง เพราะฉะนั้นอยากออกจากตรงนี้ต้องผ่าน ห้า ข้อนี้ให้ได้นะทุกคนจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้วไว้เจอกับผมใหม่กับผม Rush The Machine นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนำคลิปดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะติดตามเพจ Rush The Machine นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น YouTube ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผม Rush The Machine ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ